ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Expert Talk ครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับ คือคุณธีรวัฒน์พิพัฒน์ดิษฐกุลนะครับ อุปนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ครับ
ผมคิดว่าเราควรจะพูดเรื่องโอกาสนโยบายการพัฒนา Infrastructure นะฮะ
ก็ฐานะที่ท่านเป็นอุปนายกสมาคม และจังหวัดทั้งหลายเนี่ยก็เป็น member อยู่
ครับ
จังหวัดไหนสนใจน่าสนใจมากที่สุดครับท่าน
อ๋อครับ อ่า ขอบคุณนะอาจารย์มนพครับ ในช่วงนี้จริงๆแล้วทางสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยมีนโยบายในการที่จะ เอ่อ ทำให้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นอสังหาเดียวกันนะเป็นอสังหาไทยจริงๆนะครับ
อืม อืม
เอ่อ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเนี่ยนะเราก็ได้ เอ่อ สมาชิกจากทั้งจังหวัดใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ อุดรธานีนะครับ ขอนแก่น โคราชนะครับนครราชสีมาเนี่ยนะครับ
อืม
หาดใหญ่ภูเก็ต แล้วก็ชลบุรีนะครับ
อืม
เอ่อ จังหวัดน้องใหม่ที่เพิ่งตั้งสมาคมอสังหาริมทรัพย์ชลบุรีเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของ infra อย่างที่อาจารย์ปุ๋ยว่านะครับนะ infrastructure ของชลบุรีเนี่ยต้องยอมรับว่าทั้งระบบรางนะฮะ เอ่อ ที่กำลังคุยกันเรื่องโมโนเรลนะครับ ระบบล้อยางนะครับ การคมนาคมเนี่ยค่อนข้างสะดวกมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮับที่เป็นสุวรรณภูมิ การที่จะไปชลบุรีนะฮะ
อืม
คือพัทยา ศรีราชา บ่อวินนะฮะ กลุ่มต่างๆเหล่านี้ใช้เวลาเดินทางจากสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ เพียงแค่ชั่วโมงเดียวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวทางการพัฒนาเนี่ยนะครับในอดีตเราอาจจะเราอาจจะเห็นว่าพัฒนาเฉพาะพัทยาคืออำเภอบางละมุงเนี่ยนะครับนะในอนาคตถ้าอุตภเปาเปิดอะไรเกิดขึ้นนะฮะแนวทางที่ดินนับตั้งแต่ทางพัทยาบางสะเลนะฮะไหลจนไปถึงอู่ตะเภาเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
น่าจะเป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ได้ดีพอสมควรครับ
แน่นอนครับอสังหาริมทรัพย์จะกลับด้านเลยฮะ ประตูเมืองใหม่น่าจะไปอยู่ทางด้านบางสะเล
ครับ อ่าน่าสนใจ
อืม ขณะนี้
ครับ
ชลบุรีเองก็สร้างบ้านปีหนึ่งนำหน้าเลยนะครับปี
ครับ
ฮะ
เยอะมากใช่ไหมครับ
เป็นลำดับสองรองจากกรุงเทพมหานคร
ระดับสอง รองจากกรุงเทพครับ
นะ ทั้งบ้านและคอนโด
อืม
เห็นไหมครับ
นะเพราะฉะนั้น
โอ้
ชลบุรีเนี่ย
ศรีราชาก็ดาวรุ่งไม่ใช่เหรอครับ
การ ใช่ครับการเปิดพื้นที่ใหม่เนี่ยในในช่วงประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเอ่อ move จากบางละมุงมาศรีราชานะครับนะกลุ่มศรีราชาเองเนี่ยต้องถือว่าเป็น
อืม
Little Tokyo นะครับ
อืม
เอ่อหรือ
ญี่ปุ่นเยอะมาก
Little Osaka ก็ได้นะเพราะ
โอ้โห
อย่างนั้นเลยครับโอ
วันนี้ถ้าเรามอง้ในมุม้
โอ
ในมุมของกรุงเทพมหานครนะคือโตเกียวเนี่ยนะครับนะศรีราชาคือโอซาก้า
อ๋อ อืม อ่า
เพราะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่มี
อืม
รวบรวมแหล่งงานไว้เยอะมากนะครับนะเพราะนั้นนิคมอุตสาหกรรมทั้งหลายที่อยู่ที่ชลบุรีเนี่ยนะครับก็ถือเป็นแหล่งงานที่สำคัญมาก
อืม
อืม
มีคน move เข้าไปอยู่เยอะมาก กลุ่มอุตสาหกรรมทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่จะตอบสนองความต้องการของเอ่อชาวญี่ปุ่นที่มาอยู่ที่ศรีราชาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตทีเดียวนะ
อืม อืม
อืมฮึ
เป็นดาวรุ่ง อีกอันหนึ่งครับอาจารย์แนวราบก็น่าสนใจ
อืม
แทนที่เราจะมองตลาดต่างประเทศอย่างเดียวเนี่ยนะครับนะฮะ ถ้าหากเป็นตลาด local demand ล่ะนะคนที่ซื้อวันนี้คือแหล่งงานอย่างที่เรียนนะรอบๆนิคมอุตสาหกรรมนะครับตำบลบ่อวินเป็นแหล่งรวบรวมนิคมอุตสาหกรรมนะฮะวันนี้เนี่ยแนวราบขายดีมากครับแนวราบขายดีมาก
อืม
บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ใช่ไหมครับ
บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์
ราคาประมาณสักเท่าไหร่ที่ขายดีนะ
ล้านต้นๆล้านต้นๆถ้าบ้านเดี่ยวก็สองล้านต้นๆใช่ครับ
โอ้ยนะ แรงงานท้องถิ่นก็ สามารถซื้อได้
แรงงานท้องถิ่นสามารถซื้อได้นะครับนะใหม่
อืม ถ้าเลยไปสักนิดไปถึงระยองเป็นไงครับระยอง
ระยองนี่ก็เป็นเมืองน่าสนใจมากอีกเมืองนึงนะครับซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ครับครับ
แล้วก็เน้นท่องเที่ยวด้วยบางส่วนนะฮะเพราะฉะนั้นโรงแรมที่เราพูดว่าเป็นส่วนหนึ่งของเอ่ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเอาไว้คราวหน้าดีไหมฮะจังหวัด
ดี
ดีครับ
ระยองนะครับ
อ่
ดีครับ
ซึ่งเป็นจังหวัดที่น่าสนใจและมีอัตราการเจริญเติบโตค่อนข้างสูงทีเดียว
า อืม
ครับ
อืม สวัสดีครับ วันนี้ผมมีทิปสำหรับนักลงทุนรายย่อย เพื่อเปรียบเทียบการเลือกซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนครับ สูตรนี้เรียกว่า Cap Rate ครับ หรือว่า Capitalization Rate สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับ เพียงเอารายรับสุทธินะครับ หรือว่า Net Operating Income ที่เรียกว่า เอ็น โอ ไอ เนี่ยนะฮะ มาหารด้วยราคาของอสังหาริมทรัพย์ แค่นี้เราก็ได้สัดส่วนที่เป็นดัชนี Cap Rate แล้วครับ สัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันว่าไอ้ดัชนี Cap Rate ตัวนี้นะฮะ มันจะมาทำประโยชน์อะไรให้เราได้บ้าง ติดตามชมคราวหน้านะครับ